คลังเตรียมทบทวนสิทธิ์เปิดลงทะเบียนบัตรคนจนรอบใหม่ในปีนี้ ชี้เพิ่มเกณฑ์ปรับแผนทบทวนข้อมูล สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องและประชาชนทุกคนนะคะ วันนี้ทางช่องของเราได้มีข่าวสารใหม่ๆ มาให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันอีกแล้วนะคะ ก่อนจะไปรับฟังกันนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเราด้วยค่ะคลังเตรียมทบทวนสิทธิ์เปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ภายในปีนี้ เพิ่มเกณฑ์ปรับแผนทบทวนทุกปี เมื่อวันที่ 19 กุมภาพันธ์ นายกฤษดา ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าในปี พ.ศ. 2564 กระทรวงการคลังจะมีการทบทวนสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ ซึ่งอยู่ระหว่างการหารือร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง หลังจากต้องเลื่อนการพิจารณามาเรื่อยๆ เนื่องจากติดสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคโควิด-19 นะคะ นายกฤษดากล่าวว่ากำหนดการทบทวนสิทธิ์และการเปิดรับลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้น ยังไม่สามารถบอกได้ว่าจะเป็นหลังจากที่โครงการเราชนะจบเลยหรือไม่ อย่างไรก็ตามจะพยายามทำให้เต็มที่ โดยหลักเกณฑ์ที่จะพิจารณาหลักๆก็คือเรื่องของรายได้ โดยจะต้องเป็นผู้มีรายได้น้อยตามเงื่อนไขที่กระทรวงการคลังกำหนด นายกฤษดากล่าวอีกว่าการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการเราชนะสำหรับประชาชนกลุ่มผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ เช่น ไม่สามารถเข้าถึงระบบอินเทอร์เน็ต ไม่มีสมาร์ทโฟน ทำให้ไม่สามารถใช้แอปเป๋าตังได้ หรือผู้ที่อยู่ในภาวะพึ่งพิงเป็นต้น แสดงให้เห็นว่ามีประชาชนที่มีรายได้น้อย แต่เข้าไม่ถึงสิทธิบัตรสวัสดิการของรัฐ ยังตกหล่นอยู่จำนวนมาก ดังนั้นจึงมองว่าควรมีการทบทวนสิทธิ์เกิดขึ้น ด้านนางสาวกุลยา ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังกล่าวว่า ภายในพ.ศ. 2564 จะมีการทบทวนสิทธิ์รอบใหม่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งปัจจุบันมีอยู่ 13.8 ล้านคน โดยกระทรวงการคลังจะมีการประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้ง หลังจากจบการลงทะเบียนโครงการเราชนะช่วงเดือนมีนาคม 2564 ซึ่งจะเป็นการเปิดให้ผู้ถือบัตรสวัสดิการในปัจจุบันและประชาชนทั่วไปเข้ามาสมัครบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่ รวมทั้งกระทรวงการคลังจะมีการทบทวนข้อมูลผู้ถือบัตรสวัสดิการในทุกๆปี เพื่อเป็นการอัปเดตข้อมูลของประชาชนด้วย เนื่องจากที่ผ่านมานะคะ ไม่ได้มีการทบทวนสิทธิผู้ถือบัตรสวัสดิการมานานถึง 2-3 ปีแล้ว เดิมจะเปิดทบทวนบัตรสวัสดิการรอบใหม่ตั้งแต่ช่วงเดือนมกราคม 2564 ที่ผ่านมา แต่เจอโควิด-19 ระบาดรอบใหม่ จึงชะลอออกไปก่อน โดยหลังจากจบการลงทะเบียนโครงการเราชนะในเดือนมีนาคม 2564 กระทรวงการคลังก็จะเร่งทำเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้ง โดยกลุ่มเดิมที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐอยู่แล้ว ก็ต้องเข้ามาลงทะเบียนทบทวนใหม่ทุกคน เพื่อทำการอัปเดตข้อมูลนะคะ อาทิกรณีมีคนได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการ แต่ตอนนี้ได้รับบรรจุเป็นข้าราชการแล้ว ถ้าเปิดลงทะเบียนรอบใหม่ข้าราชการก็จะไม่มาลงทะเบียนแล้ว เพราะมีเงินเดือนเกินฝ่า 100,000 บาทต่อปี หรือถ้าคิดว่าไม่ผ่านเกณฑ์แต่เข้ามาสมัครก็จะถูกคัดกรองออกไป นางสาวกุลยากล่าว นางสาวกุลยากล่าวต่อว่าสำหรับการเปิดทบทวนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครั้งนี้ กระทรวงการคลังจะกำหนดเกณฑ์และเงื่อนไขรับสิทธิ์ใหม่ จะดูเรื่องเกณฑ์รายได้ครัวเรือนเป็นหลัก ต่างจากการรับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่ผ่านมา ที่พิจารณาเกณฑ์รายได้เป็นรายบุคคล เช่นภรรยาในครอบครัวนั้นเป็นผู้ไม่มีเงินได้บุคคลธรรมดา แต่สามีเป็นผู้มีเงินได้ในครอบครัวจำนวนมาก ที่ผ่านมาภรรยาก็จะได้รับสิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐ แต่รอบนี้นะคะจะพิจารณาเกณฑ์รายได้ครอบครัว ส่วนเกณฑ์ขั้นต่ำที่พิจารณารายได้ของครอบครัวนั้นยังไม่สรุปจะมีการหารือเพื่อสรุปอีกครั้ง เมื่อปรับเกณฑ์เป็นดูรายครอบครัวแล้ว จะทำให้มีผู้เข้าร่วมโครงการน้อยลงหรือไม่นั้น ยังไม่สามารถบอกได้ อย่างไรก็ดี ก็ต้องมาพิจารณาอีกครั้ง เพราะการเปิดลงทะเบียนผ่านมาช่วงเวลาหนึ่งแล้ว ก็จะมีทั้งคนที่มีรายได้เพิ่มขึ้น และคนที่ได้รับผลกระทบแล้วทำให้รายได้ลดลงก็มี นางสาวกุลยากล่าว ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ทางช่องของเราก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้ฟังข่าวสารดีๆ กันในเร็ววันนี้นะคะ ถ้ามีข่าวสารใหม่ๆ จะมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังกันโดยเร็วนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอจบข่าวสารเพียงเท่านี้นะคะ ถ้ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ ก็คอมเมนต์มาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ